ป๊าดพ่อใหญ่นี่เลาคือเฮ็ดคลิปดีแท้เบิ่งแหม พู้นน่ะ
กล้องก็งามเนาะ
ครับ
เราเล่นกับเมียเราบ่
ครับผม
ดีตัวเล่นช่วยกัน
เบิ่งไปเบิ่งมานี่ ข้อยก็งามอยู่เด้เนาะ เอา ไวไฟผู้ใดน้อๆ นี่มันคือมาเข้าในเครื่องแม่ เบิ่งดูคุยา น้อๆ มันแปลว่าหยัง
โอ้ย น้อๆ ก็สิบ่นำแน่บ่แม่
มันสิแม่น
หยังเกาะ
แม่ น้อๆ ไวไฟน้อๆ มันขึ้นมานี่
โอ้ น้อๆ น้อๆ ก็นมน้อยท่านตัว
หนีแน่ หนีแน่
โอ้ น้อๆ แปลว่าหนีแน่
น้อๆ นี่บ่
บ่ ซุมเจ้านั่นน่ะ หนีแน่ ข้อยสิตัดคลิปนี่ บ่มีสมาธิเลย จะเป็นหยังนอนๆ แน่ๆ อยู่นี่ หนีแน่หั่นนะ
ยายเหี่ยว เจ้าเฮ็ดอิหยัง
โอ้ย ยืนเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่ล่ะ เบิ่งข้าวมันก็สิพอเกี่ยวไปนะ
ข้าวก็งามเนาะ แต่สมัยตะกี้เจ้าจำได้บ่ที่ข้อยเป็นเด็กน้อยน่ะ ข้อยมาแล่นเล่นอยู่แถวนี้ล่ะ ท่งนาอั่นก็อยู่มุมพุ้น สวนบักโมก็อยู่สวนพุ้นแหม แต่สะออนอยู่เด้เนาะ นาจะแม่นหลายคัก เจ้าบ่คิดสิอยากขายแหน่บ่ยายเหี่ยว
กูก็คิดจะขายอยู่
เจ้าคือบ่ขายซั่นนี่เด้ เจ้าก็แบ่งขายมุมนี่ เอานี่เคิ่งหนึ่ง มุมนั่นขายเคิ่งหนึ่ง เอาไว้เฮ็ดกินหน่อยหนึ่งแหม แบ่งขายได้อยู่เด้ ข้อยว่าหั่น
กูก็จะขายอยู่ แต่มันขายบ่ได้
โอ้ เป็นหยังสิขายบ่ได้นี่ เจ้าก็ อันทางหน้าที่มันติดทางดำ เจ้าก็แบ่งล็อกล็อกล็อกขาย จัดตารางไว้เลย มุมนั่นเจ้าก็เฮ็ดกิน มันเป็นหยังมันสิขายบ่ได้ ข้อยถามเจ้าดู
ก็ยังว่ามันขายบ่ได้ มันบ่แม่นนากู
นั่นแหละ บ่แม่นนาเจ้า
เออ
เจ้ามายืนเบิ่งหยังสั่น
โอ้ยก็ยืนเบิ่งไปจั่งซั่นล่ะเขามันสิพอเกี่ยวไปนะ
โอ้ย ข้อยละว่าแม่นนาเจ้า เอ้า เบิ่งซะสั่น
ก็บ่แม่นนากูเนาะ กูก็ยืนเบิ่งไปจั่งซั่นล่ะเนาะ